ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กลุ่มนักสำรวจชาวอเมริกันที่บุกป่าฝ่าดงกลับออกมาจากธรรมชาติอันโหดร้าย และพุ่งตรงไปยังสำนักพิมพ์เพื่อเล่าถึงสถานที่แปลกประหลาดที่พวกเขาได้ค้นพบ นักข่าวของหนังสือพิมพ์หยิบสมุดขึ้นมาเตรียมบันทึกเรื่องราวแล้วนักสำรวจก็เริ่มเล่าอย่างตื่นเต้น พวกเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้คือผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลที่กลางผืนป่าเต็มไปด้วยทะเลสาบเดือดปุดๆ ซึ่งมีสีเขียวนีออนสีเหลือง หรือสีแดงหรือบางครั้งก็เป็นทั้งสามสีพร้อมกัน พวกมันยังพ่นน้ำเดือดพุ่งขึ้นไปในอากาศมีน้ำตกที่งดงามจับใจมีภูเขาปกคลุมด้วยหิมะและมีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดเช่นกระทิงกวางหมาป่าและหมีที่เดินเตร็ดเตร่ไปทั่วบริเวณนักข่าวของหนังสือพิมพ์จดทุกอย่างลงสมุดอย่างตั้งใจก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าเอาล่ะพวกคุณเล่าได้ยอดเยี่ยมมากแต่เราไม่สามารถตีพิมพ์นิยายเรื่องนี้ได้หรอกแต่กลุ่มนักสำรวจไม่ได้โกหกพวกเขากำลังพูดถึงพื้นที่ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าอุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวทั้งหมดนี้ถ้าคุณชอบเรื่องแปลกลึกลับและน่าขนลุกที่เล่าออกมาในรูปแบบเรื่องเล่าคุณมาถูกที่แล้วนี่คือสิ่งที่เราทำและเราจะอัปโหลดทุกสัปดาห์ถ้านั่นเป็นสิ่งที่คุณสนใจช่วยกดไลค์ให้เราด้วยนะและช่วยกดติดตามช่องของเราพร้อมเปิดแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราโอเคงั้นมาเริ่มเรื่องวันนี้กันเลยนี่คือผืนป่าอันกว้างใหญ่ในรัฐไวโอมิงซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาไฟและทะเลสาบเดือดหลากสีเหล่านั้นก็มีอยู่จริงมันคือบ่อน้ำพุร้อนที่เกิดจากน้ำใต้ดินไหลผ่านห้องแมกมาที่ร้อนจัดอยู่ใต้พื้นโลกทุกวันนี้เยลโลว์สโตนเป็นสถานที่ยอดนิยมที่มีนักท่องเที่ยวหลายล้านคนมาเยือนในแต่ละปีและด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวมหาศาลเช่นนี้อุทยานจึงต้องจ้างพนักงานหลายร้อยคนตลอดทั้งปีเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวพนักงานเหล่านี้ส่วนใหญ่มักเป็นคนหนุ่มสาวเช่นนักศึกษามหาวิทยาลัยนอกจากจะได้รับค่าจ้างแล้วอุทยานยังเสนอที่พักสำหรับพนักงานซึ่งเป็นเหมือนหอพักที่ตั้งอยู่กระจายทั่วอุทยานเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานหอพักเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายที่ถูกมากหรือบางครั้งก็ฟรีพนักงานหนุ่มสาวจึงมักรับข้อเสนอนี้และพักอยู่ในหอพักตลอดระยะเวลาที่พวกเขาทำงานที่อุทยานในปี สองพัน ซาร่าเฮลเฟอร์วัย ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นพนักงานในช่วงฤดูร้อนก็กำลังพักอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งในเยลโลว์สโตนในขณะที่ซาร่าอยู่ในห้องพักของเธอกลุ่มเพื่อนพนักงานหนุ่มสาวที่พักอยู่ในหอเดียวกันเดินมาตามทางเดินและเคาะประตูห้องของเธอพวกเขาถามว่าเธออยากจะไปว่ายน้ำกับพวกเขาไหมซาร่าซึ่งวันนั้นเป็นวันหยุดและไม่ได้ทำอะไรจึงตอบตกลงว่าได้สิไปด้วยกันหลังจากที่ทุกคนเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเก็บผ้าเช็ดตัวและของว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ออกจากหอพักและขึ้นรถสองสามคันเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายเมื่อมาถึงลานจอดรถที่อยู่ติดกับป่าขนาดใหญ่พวกเขาจอดรถและเดินไปยังจุดเริ่มต้นของเส้นทางเดินป่าที่อยู่ไม่ไกลพวกเขาเดินลัดเลาะไปตามทางเดินนี้จนกระทั่งเส้นทางนำพวกเขาออกจากป่าไปยังริมแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำนี้มีชื่อว่าไฟโฮริเวอร์ชื่อที่ได้มาจากลักษณะของแม่น้ำที่มีไอน้ำลอยขึ้นจากผิวน้ำให้ความรู้สึกราวกับว่าแม่น้ำกำลังลุกเป็นไฟ เหตุผลที่แม่น้ำมีไอน้ำแบบนี้ก็เพราะน้ำในแม่น้ำบางส่วนไหลผ่านห้องแมกมาที่อยู่ใต้ดินทำให้น้ำอุ่นขึ้น นี่คล้ายกับบ่อน้ำพุร้อนในอุทยานเพียงแต่ว่าความร้อนของแม่น้ำนี้น้อยกว่ามาก น้ำในแม่น้ำเพียงแค่อุ่นจนเกิดไอน้ำแต่ยังปลอดภัยสำหรับการว่ายน้ำ เมื่อซาร่าและกลุ่มเพื่อนมาถึงพวกเขายืนอยู่ริมแม่น้ำที่สวยงาม พวกเขาเดินลงไปตามตลิ่งและทุกคนก็กระโดดลงน้ำพร้อมกัน วันนั้นเต็มไปด้วยความสนุกพวกเขาว่ายน้ำเล่นเกมกันอย่างเพลิดเพลิน ตอนแรกพวกเขาคิดว่าจะมาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น แต่ความสนุกทำให้เวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวจนกระทั่งพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และพวกเขาก็ยังคงเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำ พอตกดึกพวกเขาก็พากันขึ้นจากน้ำเช็ดตัวให้แห้ง และตอนนั้นเองที่พวกเขาเริ่มรู้ตัวว่ามีปัญหาเล็กน้อยเกิดขึ้น พวกเขาไม่ได้คาดว่าจะอยู่ที่นี่นานขนาดนี้ เลยไม่มีใครนำไฟฉายมาด้วย ทางกลับไปยังลานจอดรถต้องเดินไปตามเส้นทางที่ผ่านป่า และระยะทางก็ค่อนข้างไกล ที่สำคัญตอนนี้รอบๆมืดสนิทไม่มีแสงสว่างจากที่ไหนเลย ยิ่งกว่านั้นในป่ามีสัตว์ใหญ่หลายชนิดอาศัยอยู่ทำให้บางคนในกลุ่ม เริ่มรู้สึกหวั่นใจที่จะเดินผ่านป่านี้ สุดท้ายคนในกลุ่มแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแค่รีบวิ่งผ่านป่านี้ไปให้ถึงรถเร็วๆฉันมั่นใจว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น ส่วนอีกฝ่ายรวมถึงซาร่าและเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปีอีกสองคนชื่อแลนซ์ดูชี และไทเลอร์มอนทากิลตัดสินใจว่าจะลองหาเส้นทางอื่นที่เลี่ยงผ่านป่า พวกเขาคิดว่าเส้นทางที่ใช้แสงจันทร์นำทางอาจจะปลอดภัยกว่า หลังจากกลุ่มแรกเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่าและลับสายตาไปแล้ว ซาร่ากับแลนซ์และไทเลอร์ก็เริ่มเดินไปทางขวาโดยเดินเลียบแม่น้ำไป แม่น้ำอยู่ข้างหนึ่งและป่าอยู่ด้านซ้ายของพวกเขา พวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นว่าป่าทางด้านซ้ายเริ่มโปร่งขึ้นเล็กน้อย พวกเขาเห็นว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะเลี้ยวเข้าไปในทางนี้ เพื่อเดินตรงไปยังลานจอดรถซึ่งอยู่ในทิศทางทางซ้ายของพวกเขาโดยประมาณ พวกเขาเลี้ยวเข้าไปและเริ่มเดินผ่านพื้นที่ที่ดูโล่งกว้าง พื้นที่นี้เป็นทุ่งเปิดมีต้นไม้กระจัดกระจายอยู่บ้าง แต่ไม่ได้หนาแน่นเหมือนป่า มันดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่ง่ายต่อการเดินและพวกเขารู้สึกว่า นี่แหละเส้นทางที่ดีที่เราหาเจอแล้ว แสงจันทร์ยังส่องให้เห็นชัดเจนเราเดินได้สบายมาก พวกเขาเดินไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขจนกระทั่งพวกเขาเห็นว่ามีลำธารอยู่ข้างหน้า พอไปถึงลำธารแรกมันไม่ใหญ่มาก พวกเขาก็แค่กระโดดข้ามไป จากนั้นก็ไปเจอลำธารที่สอง ซึ่งก็ยังเล็กอยู่พวกเขากระโดดข้ามได้ไม่ยาก แต่พอถึงลำธารที่สามพวกเขากลับพบว่ามันใหญ่กว่าสองลำธารแรกอย่างชัดเจน ถึงจะไม่ได้ใหญ่มากจนข้ามไม่ได้แต่ถ้ากะจังหวะพลาดขึ้นมาพวกเขาอาจจะตกลงไปในน้ำ แม้ว่าพวกเขาจะเปียกอยู่แล้วจากการว่ายน้ำก่อนหน้านี้แต่พวกเขาก็ยังไม่อยากตกลงไป พวกเขาคิดว่าจะเดินออกไปทางขวาเพื่อลองหาจุดที่แคบกว่านี้เพื่อข้ามได้ง่ายขึ้น แต่ในใจก็รู้ว่าพวกเขาอาจจะอยู่ห่างจากลานจอดรถแค่ สามสิบถึงหกสิบ เมตรเท่านั้น แม้จะมองไม่เห็นลานจอดรถแต่พวกเขาก็รู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆนี้ และไม่อยากเสียเวลาวกไปไกล สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจว่างั้นกระโดดข้ามไปเลยถ้าตกน้ำก็ไม่เป็นไร ทั้งสามคนถอยหลังออกจากลำธารเพื่อให้มีพื้นที่วิ่งมากพอ พวกเขาจับมือกันแล้ววิ่งไปพร้อมๆกัน เมื่อถึงขอบลำธารพวกเขากระโดดพร้อมกัน พวกเขากระโดดพ้นลำธารและลงมายังอีกฝั่งสำเร็จ แต่พื้นดินฝั่งที่พวกเขาลงมานั้นดันเป็นดินที่หลวมและอ่อนนุ่ม มันพังลงใต้เท้าของพวกเขาทำให้ทั้งสามล้มลงไปในลำธาร ในความมืดลำธารนี้ดูเหมือนกับลำธารสองแห่งก่อนหน้านี้ ที่พวกเขาเจอเพียงแต่มันใหญ่กว่าเล็กน้อย พวกเขาคิดว่าการตกลงไปในน้ำครั้งนี้จะไม่เป็นอะไร แต่กลับกลายเป็นว่าลำธารแห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน ลำธารนี้ไม่ได้เหมือนกับสองลำธารก่อนหน้าที่พวกเขาเจอแต่มันเป็นน้ำไหลที่มาจากบ่อน้ำพุร้อนใกล้เคียง อุณหภูมิของน้ำในลำธารนี้สูงถึง แปดสิบเอ็ด องศาเซลเซียส หรือเกือบจะเดือดเลยทีเดียว และแม้ดูเหมือนตื้นแต่มันลึกถึง สาม เมตร เมื่อทั้งสามคนตกลงไปในน้ำที่ร้อนระอุนี้เสียงกรีดร้องของพวกเขาดังก้องอย่างน่าสะพรึงกลัว กลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มที่วิ่งผ่านเส้นทางในป่าและมาถึงลานจอดรถกำลังรอพวกเขาอยู่ได้ยินเสียงกรีดร้องนั้น พวกเขารีบวิ่งกลับไปยังทิศทางที่เสียงมาจนทะลุป่าออกไปถึงทุ่งหญ้า พอไปถึงก็เห็นแลนซ์กับไทเลอร์อยู่ที่ริมลำธารพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะดึงซาร่าออกมาจากน้ำ กลุ่มเพื่อนที่ลานจอดรถรีบวิ่งเข้ามาช่วยกันดึงซาร่าขึ้นมา พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือน้ำร้อนที่แทบจะเดือด แต่เพียงไม่นานทุกคนก็เข้าใจได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเลวร้ายแค่ไหนเมื่อแลนซ์ไทเลอร์และซาร่ายังคงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแม้จะออกมาจากน้ำแล้ว หนึ่งในกลุ่มเพื่อนรีบวิ่งไปที่รถขับออกไปขอความช่วยเหลือ ไม่นานนักเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึงและพาซาร่าแลนซ์และไทเลอร์ไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง ผลปรากฏว่าแลนซ์และไทเลอร์นั้นแม้จะตกลงไปในน้ำแต่พวกเขาจมลงไปแค่ถึงคอ ทันทีที่ตกน้ำพวกเขาหันกลับและปีนขึ้นมาทันที พวกเขาอยู่ในน้ำร้อนเพียงหนึ่งหรือสองวินาที ซึ่งไม่นานเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บจากแผลไฟลวกเกือบทั่วร่างกาย ทั้งสองต้องเข้ารับการผ่าตัดนับสิบครั้งและผ่านการฟื้นฟูร่างกายเป็นเวลาหลายปี พวกเขาต้องใช้เงินจำนวนมากกับค่ารักษาพยาบาลแม้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้ว แต่เส้นทางชีวิตหลังจากนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นเลยแต่อย่างไรก็ตามแลนซ์และไทเลอร์รอดชีวิตมาได้ สำหรับซาร่าโชคชะตาของเธอไม่ได้ใจดีกับเธอเท่ากับสองหนุ่ม เมื่อเธอตกลงไปในน้ำร้อนเธอจมลงไปทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า และไม่สามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ เธอจึงอยู่ในน้ำร้อนนานกว่าพวกผู้ชายมาก ตอนที่เธอถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแม้ว่าเธอจะยังพูดได้และมีสติอยู่แต่แพทย์ก็พบปัญหาใหญ่ทันที การถูกไฟลวกระดับสามหรือที่เรียกว่าบาดแผลลึกเต็มชั้นผิวหนัง Third Degree Burn หมายถึงผิวหนังชั้นนอกถูกทำลายจนถึงเนื้อเยื่อที่ลึกลงไปรวมถึงเซลล์ที่ช่วยในการสร้างผิวใหม่ ก็ถูกทำลายไปด้วย ดังนั้นหากมีแผลไฟลวกระดับนี้บริเวณที่ถูกลวกจะไม่สามารถหายได้เองต้องทำการปลูกถ่ายผิวหนัง Skin Graft ซึ่งคือการนำผิวหนังส่วนที่ไม่ถูกลวกมาปิดบนบริเวณที่เสียหาย แต่เมื่อซาร่าถูกนำตัวเข้าสู่ห้องผ่าตัดแพทย์พบว่าเธอมีบาดแผลที่กินลึกถึงชั้นผิวหนังทั่วร่างกายครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายของเธอ ไม่มีส่วนไหนในร่างกายที่ไม่ถูกลวกจนสามารถใช้เป็นผิวหนังสำหรับการปลูกถ่ายได้เลย ร่างกายของเธอถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง แม้แพทย์จะพยายามช่วยชีวิตเธอเต็มที่ แต่ในที่สุดซาร่าเสียชีวิตหลังจากถูกส่งตัวถึงโรงพยาบาลได้เพียง สิบห้า ชั่วโมง หนึ่งปีต่อมาครอบครัวของแลนซ์ได้ยื่นฟ้องต่อหน่วยงานบริหารอุทยานแห่งชาติ เนื่องจากไม่มีการติดตั้งป้ายเตือนอันตรายบริเวณลำธารนั้น แต่คดีถูกยกฟ้องเพราะศาลตัดสินว่ากลุ่มของซาร่าไทเลอร์และแลนซ์เป็นฝ่ายที่ละเลยความปลอดภัย เนื่องจากพวกเขาเลือกที่จะเดินออกนอกเส้นทางในพื้นที่ที่เป็นเขตอุณหภูมิสูงที่รู้กันดี ดังนั้นความผิดจึงไม่ได้เป็นของอุทยาน